ดเอาไหม
มาปิดเอาแม่ ปิดเอา
<laughs>
หา
เดี๋ยวก่อน
สบายดีสบายดี FC มาทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่กับน้องรถแล้วกะที่ช่องน้องรจนาลองสารอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เฮากะสิพากันไปเอาหมากไม้ป่าเนาะทุกคนมีน้องลี่แล้วก็น้องบอลแล้วก็น้องแพนเค้กเนาะตอนนี้พวกเฮากำลังย่างไปเนาะอันนี้ก็น้องแพนเค้กดารา <laughs> ค่าตัวแพง แล้วก็น้องบอลลี่สบายดี
จะไปดิ
แล้วก็น้องลี่เฮากำลังพากันย่างไป
สบายดีทุกคน
<laughs> ตอนนี้เฮากะพากันย่างไป เอาหมากไม้ป่าเนาะ เผอิญมากอีหยังก็
ไฟ
หมากไฟเนาะเออแม่ละลืม
ไฟ มักไฟ
หมากไฟเนาะทุกคน
อันนั้นแม่อันเนอะ
อุ้ยตุงู
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
เอามาจับกันดู
ช่วงนี้ก็อากาศร้อนหลายเนาะทุกคนอยู่ที่น้องสารนะฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
หน่อต้องมีแน่น่ะ
มีแท้ ไปป่งก็ได้
มือหน้ามาห้าเนาะ
แซ่บก็เอาอันนี้แกงนะ
ส้มจุจุเจียวหวานกะปิ
มื้ออื่นมาบ่ซะ
มากมาก ห้าจุด มาเลย อัน
มาเอาอยู่สวนยางเฮาเนาะเพราะว่ามีต้นมะไฟ
ไม่ใช่บ้าน
<laughs> มีซิซิ เนี่ย ใครเนาะ เหม็นอะไร เหม็นอะไรเนาะ เหม็นหัวเน่า โอ้หกแทะไป
ผักชี ป่วยคราวนี้ตายเลยคือกี่ทอเท
โอ้ย เสียง
มีทางไปอยู่ว่ะหกแทะ
มี
ฮะนี่ฮะนี่
เจอเห็ดตาบอยู่นี่ดูเนาะเป็นผึ่งอยู่นี่
บ่ไปเอาหักเอาเมื่อยเขาบ่ท่ายากเหรอ
มีบ้าอันนี้มันกินบ่ออกอยู่ดิ
เมื่อย
จักแล้บางทีมันออก
เมื่อยยาง
หญ้านะงามแท้งามว่า
พอดีใส่ปุ๋ยให้งา
แท้ว่า ตัดไปเดียวพอดีตัดตัวนี้แล้วตัวนี้ปง
มือนี้เนาะอากาศหนาวเนี่ย
สวนเนี่ย
ป้าอย่างต้นเฮาน้อยเฮาหันเห็นแล้วก็เลี้ยวไปนะ
ก็เห็นเลยเนาะ อันอยู่พูนขาวๆหันแม่นอันส่วนอย่างน้อยเขาหากระปลูกแล้วประมาณทิศนึงเนาะ
เบิ่งอยู่ในกล้องคือมากวางให้จริงบ่ได้กว้างปานนั้น
<laughs> นี่สวนหญ้าหรือสวนยาง <laughs> มีเอ้ยแถวกลางเครื่องหันยังบริตัดเนาะ
มันสู้ คือผู้แอม
<sighs>
ตัวนี้นี่บ่อน นี่
อะไร หมากอะไรหรอกโอ้แต่ <laughs> หมากตะกวง
แม่
ตะไคร้ตะกวงตะไคร้และตัวน้อย หญ้าสำนี่พอดีให้ควายกินนะอันนั้นไล่มันก็แก่มันบ่แซ่บ ช่วงนี้เพิ่นลิ้นโตได้ช่วงนี้นะ
แม่นเดลินโต
เอ้าหญ้าไล่ตัดเธอกันยังเลือกกิน สำนี้พอดีให้มันกัดกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ต้นพุเลยเนาะทุกคน
มือเขากิน
เฮ้ยตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดกกมักไฟแล้วเนาะ ป้าเป็นไล่แฮะ มันอยู่ที่กลางสวนยางเนาะบ่เป็นต้นนั่น ต้นเดียวกันกับอีแคกมากินนะวะ
แม่แล้ว
ซิมมึงดูแซ่บบ่ มึงซิม
ส้มน่ะ
มึงหน่อยสุกๆนี่มึงเด้อ
ให้ลูกกินนะ
เอา เดี๋ยวเราจะลองซิมมันยังบ่สุกคักอันนี้นะ
สุกแล้ว
หวาน
มันเริ่มร่นแล้วดิ
นี่ทุกคน
หวาน
หวานนะ อันนี้เขาเอิ้นมักไฟนะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นปีน
บ่ฮู้ว่าบนอื่นเขาจะเอิ้นมักหยังเนาะ บางทีเขาก็จะเอิ้นบ่คือกันเด้บ่ขึ้นเด้อ
มันอยากอันนี้ง่ายๆอ่ะ
นี่ทุกคน ต้นเดียวกันเหรอ
อืม
อันนี้มันต้นเดียวกันกับของน้องเค้กกับน้องลี่มากินเนาะ
ตัวนั้นมา
ตอนนั้นมามันยังบ่สุก
อย่างบุสุกมันเขียวอยู่ ขึ้นได้ก็
เอาอันเนื้ออันเอา
บอลบ่ขึ้น
คุณเด้อ นี่เนาะทุกคนเยอะมากเลย
อืมมือเป็นอย่างอะ เป็นโดนแล้ววะ
อันมือมันนั่นนะ
มันเป็นเด้อ
มันล่มมือมันเป็นอันนั้น
กกบริสูงเนาะโอ้ยนี่อย่างประตูฮักได้ ถึกเทศได้
ป้าอะไรฮะ
ต้นก็บริสูงปานใดเนาะนี่
จับให้โอเคปะ
ไม่ธรรมดา
อันนี้สิเอา
ซอกเอาหน่วยงามๆเยอะๆแล้วก็ได้ละเค้ก
ถึกมันแห้งปิดเอาหน่วยมันบ่เท่ากันนะว่าไฟตัวนี้อะ
โอ้ปิดเอา สิไปร้อน
กินกับข้าวได้ก็มาไฟตัวนี้
แบตมันใกล้สิมันแห้งสิบ้านนะบางนี้
ตุเจียอุ้ยคิดว่าตุเจีย
<coughs>
นี่
ว้า ทุกคน เยอะมากเลย
จับ เลิกเลย
หวานด้วย
ปิดอายุรูมันบ่อน
หวานขนาดเนาะทุกคน
เบิ่งแม่มันเป็น
แม่นไผเคยกินหรือว่าอยู่บ่อนอื่นเอิ้นมากอีหยังเม่นบอกเด้อ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
เนี่ย มันเป็นฮอตอันนั้นเลยนะรถเอาอยู่ขี้ดินเลยนะเนี่ย
ฮะ พี่เนาะ เป็นฮอดจำกกเลยเนาะ
เอาอย่า
แซ่บไหม อร่อยไหมน้องบอล <laughs> อร่อยไหมน้องบอล
อร่อยบ่
อร่อย
อร่อยแค่ไหน
แค่นิดเดียว
แค่นิดเดียว เอาไปเค้กไหม ตา บอกคนเด้อ
นี่
นี่น่ะเค้กบ่ถ้าขึ้นสุกมันอยู่แถวนี้น่ะสุกน่ะน้อยเยอะอีก
ไม่เยอะให้มันอยู่ร่วมพี่หน่อยเยอะ
เยอะๆเอาไหม
โอ้ยหมด
นี่นะ
ได้ทั้งหมด
ไอ้ถึงหัวหัน ขึ้นเอาห้องยาตอนนั้นว่าสมัครฟานป้าต่อจึงก็เป็นลมลง
มักฟ้าหันแสบ
โคตรแซ่บเลย มีต้นเดียวใน
เมดบ้านมีต้นเดียว
นั่นแหละ
เมดลองสารมีต้นเดียวหันนะ
เอาตัวมดกัด ไอ้แค่ขึ้นไปตัวมดกูพัด
นี่อยู่ปลายมือเลย
คิดเอามาอีเซมาเฮเยอร์
นี่
หลายฮะ
หมักไฟหวาน
ไม่ใช่ตอนนางกำแม่เนาะ
<laughs> บ่ได้มาเอาเนาะเอาไปสู้คนกินนะเนาะ คิดบ่ออก แซ่บบ่น้องเค้ก
ใช่
หวานอยู่อ่ะ ตัวนั้นก็หวานก็
ว่านคนละแบบ
มันน่าจะไปเกิดแปะเหือนเนาะเอาไปค่าย
ตัวนั้นมันหลาย ได้กิน ไหนลูก
เนี่ยคันเอาเทิงน่ะตัวนี้นะ
คนสูงเอามันจังได้
อุ้มบอลเด้
บอลเวลาปิดเอาเลยมาสอรี่สิอุ้มเอา
<laughs> มันดึงเอาตัวนี้นะ
เวลาปิดเลยมา
<laughs>
เอาไว้ก็แม่นั่นน่ะไอพิมพ์ก็แม่เออ
ถึงบ่ เออปิดเอาไหม
มาปิดเอาแม่ พิมพ์ปิดเอา
ทำไมกัน
หมดกันทีเลย ไม่
เรา เอามองตั้มเพื่อนไหมมันก็ได้
ปิดเอาแม่
ยัง
<laughs>
ดูตัวเดียว
นี่แถวต่ำนี่ปิดเอาแล้วล่ะบ่
เออเอาได้อ่ะ
อีเค้กขึ้นไปได้จากผวงหนึ่ง ปิดเอาแล้วนะตัวใดก็ได้
เบิ่งดู
จับกระต้าหาอยู่
อ่ะจับดูเอ้ยสิโดดเอาเลยนะ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยขึ้นมายื่งงอยมองนี่แล้วก็หูดเอาหูดเอาแล้วล่ะบ่ เออให้ลี่เอาอันนั้นต้งเอาเลย เดี๋ยวจะบงล้นมัน ป้าหัวมึงเต็มตาทีอ่ะนะ หัวมึงเต็มตาขี้อันปวก
เดี๋ยวเฮ้ยกระบง มีบงของพวกนี้น่ะ
ก็มีเลยเนาะ
บงอะไร
บ่มีบุงแป้มมีแต่บงขัน
มึงบัดอัสลีอยู่
โอ้ยตัวมันสิล่นลงมานะเอาอันนี้กระต้ายืนเท่ามัน ปิดหูดปิดหูดเอาเลยอยู่ทางหัวอีเค้กขนาดข้างๆขนาด เทิงเทิงขนาดเค้ก
เบิ่งมากนี้น่ะ สอนไหม
สิเด้อ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยว่า
กินมึงดู
กินแม่บัน
กินดูน้องบอล
กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งไว้
ปิ้นมาทางนี้
ปีนไปกล้องแม่
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
อร่อยแค่ไหน บอกด้วยนะ อร่อยมากไหม
อร่อย
อร่อยแค่ไหน สุดยอดไหม ยกโป้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบอกได้แล้ว
เบิงปิดลงมาโลดเดี๋ยวตายลายไปสัตว์ เออ
พี่อยู่อันอยู่กกไม้พี่ตัวอันตัวมดสีห้ามมันนะ
เออ
ตัวมดหลายกกนี้น่ะ
ปิดปิดปิดเอารถเค้กอยู่เทิงหัวอีลาพุ่นน่ะมักมักเรื่องเรื่องนะเทิงหัวพุ่นน่ะ ยืนปิดเอาเลยไหม
ตัวมด อ้าวโอ๊ย
<laughs> น้องเค้กขึ้น น้องแพนเค้กขึ้นต้นไม้นะคะ ไข่แต่ต้นบุสูงเนาะเค้กเนาะ
ต้นอันต้นยวนต้นอย่างสวน
สูงกว่านี้ว่ะ
โอ้ไก่ว่า
ต้นยาวติอันนั้น
ต้นยาวมันไม่ได้มีงาจับขึ้นอีกพอละเค้ก
อ่ะ ปิดละเด็
เออ
ไปอุ้ยลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ กินอันนี้ค่ะ
กินอะไรคะ
นี่
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรคะ
บักไฟ
บัฟไฟเหรอ อร่อยมากไหม เดี๋ยวเฮาสิปิดแล้วก็เอาไปกินอยู่เหือนเนาะเพราะว่ามันสุกหลายแห้งทุกคน <laughs> อะไรอะ
สมมติว่า
เมื่อคืนนี้เฮงฟันว่าอะตุปิงเอ้ยตูทากจับอะไรว่าจะว่าให้สิดิ
ไปเมื่อ
นี่เนาะทุกคน ความว่ามันเป็นลายเนาะทุกคนก็สังเกตเบิ่งเนาะหวานหวาน อันนี้มันอยู่กลางสวนยางเลยมันไผไปไผมากะ <laughs> เอาแม่เอาแม่ไปเสียนะ
มึงเลย อีสูทักษะกินอันนี้
แข่งกันบ่
แข่งกันกิน สุดยอดเลย
เดี๋ยวมึง
ยังบ่ได้
น้องแพนเค้ก
ดาราดังมาเข้าซองอีกมือ
<laughs> บ่ได้ เบิ่งตัวมด เออได้เลย
บอล จัดการ
เด้อเด้อบ่ได้
ไปเมื่อ
ไปเราจะกลับแล้วเนาะนี่นี่นี่ ได้หลายเติบเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นอยู่กลางสวนเฮาก็เลยว่าแม่นไผ่ไกลไปไกลมาแม่นไผ่อยากกินก็กินเนาะตอนนี้พวกเฮาก็กำลังจะกลับแล้วเฮาไปม่องมันเกียงบ่ฮกก่อนนี่นะไปกลับทางเก้าพี่บ่
แตงก็ สวมหัวบอลละ
เดี๋ยวพวกเฮาจะกลับแล้วก็ไปกินอยู่เหือนพวกเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันหกส่วนหญ้า หญ้าเขียวงามมาแท้ว่าทุกคน
ค่อยมีเวลานะ
ตอนนี้พวกเราก็เดินกลับกันแล้วนะคะ เอาเพิ่นแล่นเส้นกันเถอะฮอดไว้ <laughs> มันหวัน เมื่อผู้เดียวเด้อ
อย่าเล่นไปอย่าเล่นไปซื้อเลยเด้อบอนเด้อเล่นไปซื้อเลย
ตุกน้องหันซ่า
เอาเลยเอาบ่
ลืมโคง
เอาบ่มันเล่นซื้อเลย
มึงเห็นบ่คลิปมันนั้นไหม อันผู้บ่าวยอกอันนี้เห็นเหรอ
เออ
เออเราเคยเห็น
อันขี่รถจักรแล้วผู้บ่าวยอกแล้วลืมโค้งเลยดิแล้วล่มเลยลัดซื้อแล้วเอ็ดแลนตีหมู่อีกด้าน เหลือใจ อีหลีนะ ทุกคน อยู่ชนบทก็แบบนี้แหละ แบบ ทำมาหากินแบบธรรมชาติเนาะทุกคน
โอ้ไหวแท้
บ้านเป็นอย่างบกเกือกลอยน้ำนี้เลย
<laughs> แห่งแลน น้องแพนเค้กมานอนอยู่พี่เนาะเพราะว่ามันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเพิ่นมานอนอยู่พี่ วันศุกร์เนาะมาเนาะ วันจันทร์ละเมื่อ มาแข่งกันไม่ไผ่ได้ฮอต10เทื่อเป็นนั่นเป็นผู้ชนะ หนึ่งเทื่อแล้วเด้อ
ทางวานแม่นเด้อ
รางวัลกะได้กิน
เรื่องมึงเอ้ย โอ้
หนึ่งเจ้ากัน
โอ้
<laughs>
โอ้
สองอะเนาะ
ว้า
เจ้ากัน จู
เอ้ย
เสียง
บักบอล โอ้ย อยู่พี่นะกินมักไฟอยู่พี่นะบอล
ได้เท่าไหร่ละ สองเจ้ากัน
สาม
สาม
มาอยากให้
สาม
สาม
สี่มีสองอัน
หมดแล้วเบาบาดโยนเนาะ เริ่มเก๊ก สี่
สี่
หมดตก เดี๋ยวจะเป็นยังจะเป็นยัง
ห้า
ออกมาออกมา
หก
เขาไงได้เท่าไหร่ละ สี่
ห้าแล้วหกแล้ว
ไวนะ เอาเลย
อันนี้หกแล้วนะ
หกแล้ววะ
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด เก้า
หาคอ
เจ็ด แปด
ขาคอ
เอ้ย เก้าแล้วนะอันนี้มันแปด เก้า 10
เจ็บ มาแล้ว เห็นไหมไฟขาว มันจะมีมักไฟแดงมักฟ้ามักฟ้ามันจะเป็นลูกใหญ่ๆเนาะ
เลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องเลยค่ะตกปิดคลิปกันเนาะ เดี๋ยวพวกเราก็ไปเฮ็ดเวียกเหงื่อแล้วก็ เตรียมแต่งกินข้าวเนาะเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วแต่ว่ามันยังบ่ค่ำเนาะ มื้อนี้น้องเค้กก็มานอนอยู่พี่อีก ประมาณมื้อนี้วันอันนี้แหละ วันเสาร์อ่ะ
แม่
ประมาณวันที่ตอนแรงน้องเค้กเมื่อเนาะ เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาลองซานแล้วก็ ลี Saolao ลองซานเด้อทุกคน
คนฟังบ่เข้าใจเจ้า
เนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกเทื่อนึงเนาะทางสองช่องคนเฮานี่เนาะทุกคนจังใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย